ขวางเลยครับขวางเลยครับ นิมนต์ครับ วัดบางคั่งนะครับวัดบางคั่ง หลวงตาจะพักเท้าแล้วก็จะแวะ ปง เกษานะครับแวะปงเกษา เนื่องจากวันนี้เป็นวันโกนนะครับ
นี่นี่ไลฟ์สด
ไลฟ์ครับผม อันนี้ก็ผู้เฒ่าเฝ้าจีวรนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้เฒ่าเฝ้าจีวรนะครับ อ่าธุดงค์รอบนี้ฉายาใหม่ครับ นันสองโลครับนันสองโล
เอาขนมคืนให้เด็กเป็นกินเลยนะครับ
พี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องญาติโยมนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
นั่งเลยนั่งเลย
มารอถวายนะครับถวายน้ำปานะนะครับข้าวสารอาหารแห้งขนมนมเนยต่างๆนะฮะ
เข้าไปหน่อยครับพี่เออ
นะครับ วัดบางคั่งนะครับวัดบางคั่ง อำเภอคุระบุรีนะครับ จังหวัดพังงา
ให้ดูป่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ สาธุครับสาธุ พี่นันตรงไหนครับพี่นันครับ ปู่สายครับ นี้กำลังสร้างครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวังระวังมันลื่นใจเย็นใจเย็น
ลื่นครับลื่น สาธุครับ
โอ้นิมนต์นี่ปู่ มันนี่ปู่ มันลื่นครับปู่ ตะไคร้ อ่าไปไปเป็นน้ำมันคอยปู่ เฮ้ยเฮ้ย นี่นะ นี่
พี่นันสองโลนะครับพี่นันสองโล
ทางซ้ายครับพี่นันทางทางซ้ายเลยทางโน้นทางโน้นทางโน้นบันไดโน้นเลย
นู่นครับ
ครับผม ที่นี่นะพี่
ครับใช่ครับ ระวังลื่นนะครับ
โอ้ระวัง
ระวังลื่นมุมนั้นนะมุมใน
ไม่ใช่ครับผม นี่เสียไปตรงที่
ที่นั่นขันอยู่ข้างล่างที่นั่นที่นั่นขันอยู่ข้างล่าง อยู่ใต้บันไดที่นั่นใต้บันไดนั่นที่นั่นข้างหลังเออนั่นแหละ
เจ้าการนะอำเภอไม่รู้สายน้ำตรงนู้นอยู่ตรงนู้นดีกว่าสายน้ำ
ท่านที่เข้ามาชมขณะนี้ครับหลวงตา พักหมายแล้วนะครับ คู่หนึ่งนะครับ
แม่นะ